Follow me out down to the bay. Forget all the worries.
วันนี้คือวันหยุดของญี่ปุ่นนะคะ เด็กๆไม่ได้ไปโรงเรียน ก็พักผ่อนกันตามอัธยาศัย ตอนเช้าก็อะไรง่ายๆนะคะ ผัดหมี่โคราชค่ะ เช้านี้อาบน้ำให้น้องเรนะคะ เพราะว่ารู้สึก เอ๊ะ น้องเรตัวเหม็น เพราะรอบก่อนเขาไม่ได้อาบพร้อมไลล่ากับลิลี่ค่ะ แต่เขาตัวแห้งไวมาก หนูทำอะไรอะลูก หึ หมูอะไรอะ ฮะ
しゃぶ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 。
ชาบูชาบู เอาทำหมูชาบูชาบูเองด้วยเหรอ อ๋อ เพราะว่าหม่าไม่พาไปใช่ไหม เพราะหม่าไม่ชอบกินชาบูชาบู ไปทำกินเองเลย ผสมชาบูชาบูทำกินเองเสร็จเรียบร้อย ต้มในน้ำอะไรล่ะเนี่ย น้ำเปล่าเหรอหรืออะไร ในตู้เย็นคือแบบของโล่งหมดนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปซื้อของดีกว่า ไปซื้อของเดี๋ยวให้มาม่าเคลียร์งานเสร็จทุกอย่างก่อนค่อยไปหรอก ประมาณสักบ่ายสามแล้วกัน ยังยังไม่เสร็จขอทำงานก่อน ก็ยังคงอยู่ในโหมดเคลียร์งานต่อนะคะ คือเมื่อเช้าก็ถามเด็กแล้วแหละว่า เออ ไปตามสวนไปอะไรงี้ไหม เด็กก็บอกว่าไม่ไปนะคะ มันยังร้อนอยู่ เดี๋ยวนี้เขาโตแล้ว ตอนเด็กๆอ่ะ ร้อนแค่ไหนก็อยากจะไปสวนสาธารณะค่ะ เดี๋ยวนี้แบบไม่ไปร้อนอะไรอย่างเงี้ย อ้าว ซะงั้น ก็เลยเดี๋ยวตอนช่วงบ่ายสามบ่ายสี่จะไปซื้อของนะคะ เพราะว่าของในตู้เย็นไม่มีอะไรแล้ว แล้วนี่นะเนี่ยเพื่อนมาเล่นที่บ้านค่ะ ก็เลยน่าจะไม่ได้ไปด้วย เดี๋ยวไปกับเลโอกับลิคุค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยขอเคลียร์งานให้ยังไม่เสร็จนะคะ เคลียร์ไปก็ยังไม่เสร็จ แต่ก็ขอเคลียร์ก่อนให้ได้เยอะที่สุดก่อน แล้วก็ค่อยว่ากัน ค่อยพาเด็กๆไปซื้อของค่ะ ป้าป่าเขาไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็เลยจะไปรถป้าป่าก็ไปกับลิคุอ่ะตรงนู้นเขามีอะไรกันเนี่ย ทำไมคนยืนเต็มเลย เขาทำประท้วงหรืออะไรกันหรือเปล่า กล้วยนี่ถือเป็นผลไม้ที่ถูกสุดแล้วนะคะเนี่ย สามลูก ร้อยห้าสิบเก้าเยน ไปทุเรียนแพงมากอีกแล้ว ทุเรียนทำไมแพงมาก เจ็ดพันกว่าเยนเลยเหรอ จะรอจนถึงวันเขาจะลดราคา <laughs> หาผักบุ้งกันดีกว่าค่ะ ซื้อผักบุ้ง มีไหมผักบุ้ง ไหนลูก ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ผักบุ้งลูก ทำไมผักบุ้งไม่มี ไม่ใช่ลูก มันจะเป็นก้านแบบใหญ่ๆหน่อย อันนี้หมากินไม่เป็นหนูกินเป็นปะ เอานี้แหละ หมาว่าจะกินอันนี้ไง ซุปอะไรนะ ซุป กินแกง แกงหน่อไม้ เอ้ยไม่ใช่แกงหน่อไม้ ต้ม ต้มจืดหน่อไม้ ปะป๋าก็มาเลือกซื้อสลัดนะคะ ตอนนี้ปะป๋าก็น้ำหนักลดลงแล้วนะคะ จากแต่ก่อนนะประมาณแบบ เก้าเอ็ด เก้าสอง ตอนนี้เหลือ แปดสิบหก แล้วค่ะ อันนี้ก็น่ากินมากเลยนะคะเนี่ย ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย นี่ก็ชอบ คือชอบกิน
英語にしねえよ。
ชอบ ชอบกินมะเขือเทศค่ะ อุ๊ย ก็คือทำน่ากินหมดเลย ซ่าเหรอลูก
ピザ嫌い。
อ๋อ น่ากินอยู่นะ โห อันนี้ก็ดูทำน่ากินมาก ทำไมโอนิกิริแพงแพง ร้อยเจ็ดสิบ เยน โอ้โห แต่ก่อนเหมือนแบบ ร้อย เยน ร้อยยี่สิบ เยน อะไรอย่างเงี้ย นี่นะเขาอยากกินโรสบีฟอ่ะ อันนี้ใช่โรสบีฟไหม อันนี้มันมีแบบดูมีความเป็นไข่พะโล้เล็กๆนะคะเพราะว่าไข่มันมีสีคล้ายๆพะโล้
はい、早く行こう。
อันนี้ค่ะ เป็นข้าวปลาแกะนะคะ ก็เลยซื้อเลยค่ะ ชอบ นัตโต้อะ เอางั้นก็ได้ลูก เออ เอาไปย่างๆกินในกระทะก็ได้ อันนี้แหละ เซตนี้ไหม
どうやって食べるの？
มามาเอากุ้งลูก ไม่ลูกปลาแซลมอนแผงนี้มันลดราคาพอดีเนี่ย ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเนี่ย เนี่ยปลาซัมมานะคะ สมัยก่อนตัวละ เก้าสิบแปด เยนอ่ะ เดี๋ยวนี้ สองร้อยห้าสิบ เยนแพงมาก โอเค
それ最初から作ったらもうやだ。
หนูไม่ชอบมากุโระแบบนี้ใช่ไหม เพราะว่าสีมันไม่แดง มันเป็นแบบ แบบนุ่มๆ อร่อยอะ แต่หนูไม่ชอบ <laughs> มีน้ำกุ้งเนี่ยหมาชอบชอบ มีเนื้อลดราคานะคะ ก็เลือกอันนี้เลย เพราะเราเอาไปแช่แข็งอยู่แล้ว อันนี้ลดราคานะคะ ตั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ ลดเยอะมาก อ่ะ เลือกนมมาลูก วันไหนที่แบบชา วันที่ ยี่สิบแปดนี่แหละ โอเค อันนี้ซื้อเพราะป้ายล้วนๆนะคะ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นมโยเกิร์ต และชอบยี่ห้อนี้ด้วยค่ะ
年生の時に
อืมน่ารักเนาะดังโกะ
学校でなんかあったもん。
หรอ ที่โรงเรียนมีด้วยหรอ
学校でなんか給食。
แล้วก็อันนี้ขนมปังเป็นไส้บัตเตอร์ ไส้เนยนะคะ อันนี้เอาไปเข้าเตาอบคืออร่อยมาก น้ำชานี้คุ้มนะคะ สองลิตร ร้อยห้าเยน
Like feathers in the wind, we dance along. No
มิสเตอร์โดนัทต่อค่ะ ก็ต้องกินชาไข่มุกของร้าน มิสเตอร์โดนัทนะ เพราะว่าอร่อยมาก
And give us a fresh start. Wilderness, we've come for You. Wilderness, we give you our best.
นี่มันน้องอุมิหรือเปล่าลูก อุมิออกมาข้างนอกเหรอลูก เอ๊ะ หรือไม่ใช่นี่มันเทียร่า <laughs> เทียร่านี่ลูก ส่วนน้องคนนั้นอูโน่นะ นั่งอยู่หน้าประตู แล้วนั่นใคร คุณแม่เจนนี่กับน้องอุมิ อุมิ
Follow me out, down to the bay. Forget all the worries when you're with me. Let every wave.
อุนี้หนูกล้าออกมาอยู่ข้างนอกแล้วเหรอครับ เก่งจังเลย อ้าว <laughs> ว่าไม่ทันขาดคำ เขาออกมาเองอะ คือปกติเขาขี้กลัวเขาไม่กล้าออกมาเดี๋ยวดูตัวเขา เรียบแบน ย่องย่อง ยูเนียน ยูเนียนก็ออกมาแล้วเหรอครับ วันนี้ก็ไม่กล้าออกมานะ วันนี้ถึงเพิ่งกล้าออกมา อืม ปกติมีแต่อูโน่เด้งเด้งเด้งออกมาอยู่คนเดียว ฝึกไว้ฝึกไว้ลูก หนูต้องให้เจอความกล้านิดนึง มีความกล้านิดนึง แล้วก็ได้เวลามาทำงานกันต่อในช่วงกลางคืนนะคะ ช่วงนี้คืออาจจะแบบไม่ค่อยมีอะไรนะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะเน้นเคลียร์งานทำงาน แล้วก็มีแค่พาไปซื้อของอะไรเฉยๆค่ะ ก็เดี๋ยวรออีกสักพักใกล้จะหมดหน้าร้อนแล้วนะคะ จะได้พาเด็กๆไปเที่ยวอย่างสบายใจไม่ร้อนสักทีค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมานั่งแกะของแพ็คของกันต่อ เพราะเดี๋ยววันพุธก็ส่งของอีกแล้ว อ๋อ วันก่อนค่ะไปที่ร้านค่ะเหลือตัวนี้ตัวเดียวนะคะ ก็เลยหยิบมานะคะ เผื่อใครสนใจนะคะ สั่งได้นะคะ เหลือตัวเดียวเลย น้องคนนี้ แปดร้อย บาทค่ะ รวมส่งทางแอร์แล้ว แล้วก็บวกค่าส่งในไทยอีก ยี่สิบ บาทนะคะ สนใจก็ติดต่อมาทาง ไลน์ ได้เลยค่ะ
เอาพบกันคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ じゃあね。
Wilderness, we give you our mess. We're so, so blessed to have you. Anchor our hearts and give us a fresh start. Wilderness, we've come for you. We'll misbehave, stay out till late.